iPad 10 นะคะ หรือว่า iPad 10 ของเรานี่เองนะคะ เครื่องมือหากินใหม่ของนัทนะคะ เครื่องมือหากินใหม่ของนัทนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ได้มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทมีข่าวดีจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เครื่องมือหากินค่ะ นี่ค่ะ iPad 10 นะคะ iPad 10 นั่นแหละค่ะ วันนี้นะก็ได้ไปซื้อมาที่Bahnhof นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือหากินอย่างเช่นตัดต่อคลิปนะคะ ก็คือแบบว่านัทก็ถ้านัทได้ตัวนี้มาใช่ไหมนัทก็จะสามารถพกพาไปข้างนอกได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น ไปทำคอนเทนต์ตามแม่น้ำหรือในเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะอันนี้จะสะดวกกว่านะคะโน้ตบุ๊กนะคะโน้ตบุ๊กMacBook Air นะคะ ก็มีอยู่ไว้ติดไว้ที่บ้านนะคะไว้ตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็ความจุความเต็มของเขาก็จะหนักกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปข้างนอกนะคะ หรือว่าไปตัดต่อคลิปข้างนอกนี่ก็คือแบบ มันก็จะหนักเนาะแล้วก็ใหญ่เทอะทะอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็เอาไว้ที่บ้านเราดีกว่าเนาะทีนี้นัทก็เลยได้แบบ ไปตัดสินใจอยู่ประมาณอยู่1 2 3 เดือน <laughs> จะซื้อหรือเปล่าแล้วมาดูกันนะคะแทนแทนนี่ค่ะนะคะนัทก็ตอนที่นัทซื้อที่Bahnhof นัทก็ให้พนักงานเขาแบบติดฟิล์มให้นะคะ เราก็เลยแบบได้ลอกพลาสติกที่เขาคลุมอยู่นะคะ ปกติแล้วเขาจะมีพลาสติกคลุมเนาะแต่ทีนี้นัทให้พนักงานที่นั่นคือใส่ฟิล์มกระจกให้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนสวยไหมนัทก็ได้สีนี้มานะคะ จริงแล้วก็อยากได้สีชมพูเนาะสีชมพูก็หมด สีฟ้าหมด สีดำหมด ก็เหลืออยู่แค่สีอะไรเขาเรียกว่าอะไรสีเทาเงินนะคะ อันนั้นก็เรียกไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่เบามากเลยนะคะ คือแบบเหมาะกับการพกพานะคะ ก็จะอยู่ประมาณหน้าจออยู่ประมาณ 11 นิ้วนะคะ หน้าจออยู่ประมาณ 11 นิ้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูค่ะ หน้าจอก็จะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ความจำของนัทไม่เยอะนะคะนัทก็ซื้อแค่ความจำ64 กิก 6 64 กิกนะคะ จริงแล้วนัทก็เป็นคนที่แบบว่าชอบทำงานในอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ชอบทำงานอิเล็กคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชอบการตัดต่อคลิป ชอบออกไปข้างนอกแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วเก็บข้อมูลมาแล้วก็เอามาตัดต่อคลิปนะคะ เป็นการที่ภูมิใจมากเลยนะคะว่าโอ้เราก็ทำได้นะเนี่ยเนาะต่อมาก็อยู่ข้างในนี้นะคะ ทุกคนเราจะให้ดูกล่อง นี่ก็จะเป็นเครื่องมือคู่มือนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะให้ตัวชาร์จมา ทุกคนดูตัวชาร์จดีมากเลย ตัวปลั๊กค่ะ ปลั๊กก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีนะก็จะซื้อเสริมนะคะ อุปกรณ์เสริมก็คือปากกานะคะ ปากกา iPad ค่ะ เพื่อง่ายๆกับการตัดต่อวิดีโอนะคะ เพราะการใช้ปากกามันจะดีเนาะ เรามาดูกันข้างใน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะปากกา ปากกานี่ก็ใช้กับ iPad ใช้กับ iPad รุ่นของ N รุ่น iPad 10 นะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็จะเปิดออกมานะคะทุกคน เราก็จะจิ้มเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ การตัดต่อคลิปของนัทนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้เนาะทุกคน การตัดต่อข้อมูลการตัดต่อคลิปนะคะ แล้วก็นัทก็จะเข้ามาตัวนี้นะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหม นี่ก็จะเป็นคลิปที่ว่านัทไปถ่ายมาที่บันโหบนะคะ ก็ไปถ่ายมานิดๆนะคะ แล้วก็มาสะสมมาผสมกันนะคะ แล้วก็อยู่แบบนี้ค่ะ เฮ้ยน่ารักไหมคะ <laughs> อ่ะ iPad น่ารักนะคะ คนไม่น่ารักเนาะ สติกเกอร์แบบจุๆให้กับเรานะคะทุกคน สติกเกอร์จุๆอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบถ้าชอบนะคะก็คือแตะเนาะ แตะตัวนี้ปุ๊บ โอเค แล้วเราก็โอเคนะคะ แตะโอเค เป็นไง <laughs> เคสนะคะ แล้วก็ได้เคสน้องมาด้วยเนาะ จริงเราอยากได้เคสแบบมีปุ่มบอร์ดนะคะ แต่ว่านัทคิดว่าถ้าคือปุ่มบอร์ดที่ในคอมพิวเตอร์ก็มีแล้วนะคะนัทก็ไม่จำเป็นต้องมีปุ่มบอร์ดด้วยนะคะ เพราะว่านัทคิดว่าอันนี้คือนัทก็จะพกพาไปข้างนอกนะคะ พกพาไปข้างนอก แต่ว่าปุ่มบอร์ดนี้ก็คือมันคงไม่จำเป็นค่ะ นี่ค่ะนัทก็จะได้เคสมาแบบนี้นะคะ ได้สีกรมท่านะคะ คือสีน้ำเงินออกดำคือจะออกแบบกรมท่านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่เคสเข้าไปปุ๊บปั๊บ มันก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแม่เหล็กติดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนชาร์จนะคะ ตัวชาร์จนี้ก็คือเราชาร์จในเครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็จะแตะแบบนี้ ก็จะชาร์จกันแบบนี้ เป็นแม่เหล็กนะคะทุกคน นี้นะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กของเขานะคะ นี่ค่ะ ปากกาของนัท เครื่องมือหากินใหม่นะคะทุกคน คือแบบเรียนด้วยตัวเองบางส่วน บางครั้งก็ดูในอินเทอร์เน็ตด้วยว่าวิธีทำช่องทางต่างๆทำยังไงนะคะ นัทต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามของนัทนะคะ ติดตามเพจ Facebook หรือว่าติดตามยังทางช่องต่างๆของนัท คอยดูกันต่อไปนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย